สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พศนำทีมลงพื้นที่เกาะศรีบอยา รับฟังเสียงสะท้อน สภาพปัญหาและอุปสรรค เพื่อประโยชน์ต่อการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พศ ติดตามรายงานกับคุณปุณธนิตาวากดวนค่ะ
ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช เป็นหัวหน้าคณะศึกษาดูงานสายที่ 4 ณ เกาะศรีบอยา อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนางกรวิภาขวัญเพชรและนายขดดรีบินเซนกรรมาธิการ เพื่อรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ และปัญหาความต้องการจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ต่อการจัดการศึกษาของกศน.ตำบลเกาะศรีบอยา ซึ่งโดยสภาพบริบทของเกาะศรีบอยา มีกลุ่มชาติพันธุ์อูรักระโวย ซึ่งเป็นชาวเลพื้นถิ่น ที่อาศัยมาอย่างยาวนานและด้วยสภาพที่ครอบครัวต้องทำมาหากินโดยการทำประมง จึงต้องพึ่งลมฟ้าอากาศ และด้วยสภาพพื้นที่ที่เป็นเกาะ การจัดการศึกษาเลยทำได้ยากลำบากกว่าพื้นที่เมือง นี่คือเสียงสะท้อนจากตัวแทนชาวอูรักระโวย ที่อยากให้การจัดการศึกษาไทยจัดให้พวกเขาอย่างทั่วถึง
ในอันดามันเนี่ยค่ะมีกลุ่มชาวเลอยู่3กลุ่ม ซึ่งหนึ่งเป็น มอแกนพี่น้องมอแกนมอแกลนและก็อุรักละโวย ในบริบทของจังหวัดกระบี่นะคะจะมีพี่น้องชาวเลอยู่ที่เกาะลันตาเกาะจำแล้วก็ที่แหลมตงเกาะพีพีนะคะซึ่งเป็นพี่น้องอุรักละโวย วิถีชาวเลอุรักละโวยเนี่ยในการทำมาหากินเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปตามลมมรสุม ชาวเลอุรักละโวยเนี่ย ไม่ใช่ไม่อยากเรียนหนังสือแต่ว่าในวิถีการทำมาหากินของเขาเนี่ยเขาต้องอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วการที่จะไปทำมาหากินเนี่ยต้อง ไปกันเป็นครอบครัวต้องพาลูกไปด้วยแต่ในส่วนของ กระทรวงศึกษาที่บังคับให้เด็กเนี่ยได้สามารถเรียนจนถึงป.6 หลังจากนั้นเนี่ย เด็กเหล่านี้เนี่ยก็จะไปทำมาหากินกับครอบครัว แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อกศน.เนี่ยจะเป็น องค์กรที่สำคัญมากต่อการศึกษาของชาวเลอุรักละโวยค่ะชาวเลอุรักละโวยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพความหลากหลายทางวัฒนธรรมเพราะว่า ในตำบลเกาะศรีโบยาเนี่ยเป็นสังคมพหุค่ะสัพพหุวัฒนธรรมเราอยู่ด้วยกัน มานานแล้วมีทั้งคนพุทธมุสลิมคริสต์ชาวเลมีทั้งคนจีนซึ่งเราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้เรียนรู้เพื่ออยู่ด้วยกันตามวิถีของคนเลก็คือว่าต้อง ถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพิงกันค่ะ ในการศึกษา เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเขารู้ค่ะแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะอธิบายความเป็นวิทยาศาสตร์ได้ภาษาวิทยาศาสตร์ได้และก็ไม่สามารถที่จะอธิบาย ภาษาแบบกฎหมายได้เพราะเขาไม่สามารถที่จะเรียนรู้ภาษากฎหมายได้ค่ะ เด็กชาวเลเนี่ยค่ะ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะมีสมาธิสั้น เพราะว่า ในการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันต้องดูลมมรสุมคลื่นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าปลาปูกุ้ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขา เวลาเขาเจอเนี่ยเขาต้องเอาก่อนค่ะเพราะว่า ปลาไม่รอเขากุ้งไม่รอเขาปลาหมึกไม่รอเขาค่ะ อย่างเช่นการทำกิจกรรมอยู่ดีๆเนี่ยพอเห็นปลามาเขาก็ไปเอาแหมาทอดปลาก่อน อย่างเงี้ยค่ะคือ แล้วก็ในเรื่องของความสมาธิสั้นเนี่ย คือ พยายามที่จะหาทางแก้เหมือนกันว่าทำยังไงที่จะให้เขามีสมาธิยาวๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความคาดหวังอย่างหนึ่ง จากพวกเรานะคะกับครูกศน.ค่ะ ค่ะครูกศน.นี่ทำงานหนักนะคะ เพราะว่าเขาต้องมีเวลาให้กับ พี่น้องชาวเลเนี่ย มากกว่าพี่น้องที่อื่นกลุ่มอื่นเพราะว่าอย่างวิถีชีวิตของชาวเลเนี่ยก็คือว่าทำประมง แล้วในการใช้ชีวิตเนี่ย เขามอง ข้างขึ้นข้างแรม เรื่องของการทำมาหากินแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาของน้ำ ค่ะเวลาเราจะคุยกับเขาได้เนี่ยหลังจากที่เขา กลับมาจากทำประมง ค่ะ ก็คือตอนเย็นหรือว่าตอนค่ำซึ่งความหลากหลายตรงนี้ความหลากหลายทางอาชีพความหลากหลายทางสัตว์น้ำเนี่ยทำให้เราต้องมี นัยยะของการเรียนรู้สูงสำหรับ ครูกศน.นะคะ คิดว่ากศน.เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนเกาะนะคะ เพราะว่า กศน.มันสามารถที่จะรองรับบุคคลที่ตกหล่นจากการเรียนในระบบ แล้วก็สำหรับคนที่ มีค่าใช้จ่ายที่ มีรายได้ที่ไม่เหมือนคนอื่นมีรายได้น้อยไม่สามารถที่จะ ขึ้นบนฝั่งได้ เพราะว่าลำบากมากค่ะสำหรับคนที่อยู่บนเกาะเขาทำงานวันต่อวัน แล้วก็ เวลาที่เกิดลมมรสุมเขาออกทะเลไม่ได้เนี่ยเขาต้องไปกู้เงินเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยกู้เงินนอกระบบนะคะเพื่อที่จะให้ ลูกไปสอบอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเปิดศูนย์สอบที่เกาะเลยได้เนี่ยจะเป็นการดีมากเป็นการลดค่าใช้จ่ายและเปิดโอกาสให้กับเด็กที่ มีรายได้น้อย ได้เรียนเยอะขึ้นค่ะกศน.เนี่ย ได้ ปรับเปลี่ยนให้เป็นขึ้นเป็นกรมนะคะ ขึ้นเป็นกรมเนี่ย คือจะมีความเป็นเอกเทศมากขึ้นและสามารถที่จะช่วยเหลือในเรื่องของระบบการศึกษาของชาวเลได้มากค่ะเพราะว่าสามารถที่จะมีความคิดเป็นอิสระมากขึ้นแล้วทีเนี้ย ก็สามารถที่จะปรับวิชาให้เข้มข้นมากขึ้นและก็รองรับ การพัฒนาของ ประเทศพัฒนาในของโลกได้เพราะว่าไม่มีขีดจำกัด ค่ะก็ชาวเลก็คนค่ะก็อยากให้ได้รับสิ่งดีๆสิ่งที่เข้าใจและก็ไม่ลืมความเป็นตัวตนของตัวเอง ค่ะ
Susunlah susun gajah petani. Makanlah rumput di tepinya sungai. Nyipon-nyipon di kawan kami. Kita bertepuk di Sukaramai. Burunglah putih terbang melayang. Ada putih kasih bangsa.